มิมอนมิมอน
ครับ
โอ้ย
หนึ่งหนึ่งฟอร์เรนผมเปล่า
ไอ้ยเอาจริงเหรอ
ไอ้เอาจริงว่าอะไรพี่
เฮ้ยโอ้โหโมนาลิซา
ผมเห็น
เฮ้ย
โมนา
พี่เน
นี่
ลิซา
ทกับโอ
สรุป
ไหวปะเนี่ย
แล้ว
เรา
โอ้ไหวปะเนี่ยโอ้
มันคันไม้คันมือว่ะพี่ว่างอ่ะไม่มีอะไรทำ
อืม พี่เห็นตั้งแต่เดินเข้าคลิปกันแล้วแบบไม่ได้
<laughs>
เฮ้ย
โอ้
เหมือนมากด
ใช่เหรอวะ
โห
skill สองกันเล่นอ่ะพวกเนี้ย
ไหวอะเนี่ย ตีธรรมดาพอป่ะ
<laughs>
มามามากินมา
เอาเฟิร์สวันเฮ้ยอะไรเฟิร์สวันเฮ้ยเฟิร์สวันเอา
อืม โหตีนะแม่งคึกเกิน
เอาเฟิร์สวันเอาเฟิร์สวันเฮ้ย
<laughs> หาเรื่อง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  หาเรื่อง summer เอาจริงเหรอพี่ ผมตื่นเต้นนะเนี่ย
เอาแล้วแต่ ไม่แล้วแต่มันก็ไม่มีอะไรทำอ่ะแล้วแต่กิน
อ่าก็ได้พี่จะเตรียมอยู่ป่ะครับ
stream อยู่ครับ
สองเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าแปดพี่โวสารพัดช่าง <laughs>
ต้องรุนเหมือนกันปะ
ได้หมดเลยครับพี่
ต้องแบบกด กดแบบคู่นั้นปะ
ทำอะไรอะพี่มีกดได้วยเหรอ
เออเขาไม่ออกของกัน
ไม่ออกของ
ออกแค่รองเท้า เออออกแค่รองเท้า
<laughs> งั้นงั้นเราเล่นแบบไม่ออกของ damage ไหมพี่ออกของแท้งอย่างเดียว
โอ้โห
แบบลำกันแบบสิบยี่สิบวิอะตายอะ
โอ้โหอาร์ดีอาร์มามามา
อ่าได้
เอาแล้วโดนทาง
โดนตบคา stream แน่นอนครับ
โอ้ย
จะซื้อฟอร์เรนแสนเกมได้ไงครับเนี่ย
เราไม่ได้เราไม่ได้เล่น ต้องออกของโลมไหมไม่ต้องออกใช่ไหมออกก็ได้
ออกเป็นของแท้งอะพี่ของลมแท้งอะ
โอเค เราไม่ได้เล่นฟอร์เรนเก่งขนาดนั้น
แต่ พี่ขึ้นชื่อว่าเป็นปรมาจารย์ฟอร์เรนน่าจะเป็นยูทูบเบอร์คนแรกที่ทำสอนฟอร์เรนเลยป่ะพี่แบบกินปล่อยมืออะ
เออใช่
โอ้โหเจ็บกว่าได้ไงวะเนี่ย
อ้าวเจ็บกว่าแล้ว
First blood แน่กูโดน first blood แน่แน่ดูทรงแล้ว
โอ้ชิตแย่ละ
อุ้ยได้อยู่เว้ย
โอ้ ยถ้าได้ลำนะ อ่าแสดงว่าเล่นเป็นนี่หว่าฮะ
เป็นเป็นพี่ฟอร์เรนผม
รู้ว่ารู้ว่าจะแดด
ผมก็ซ้อมมาเยอะอยู่
รู้ว่าจะแดดเข้าไป อ่า ถ้าฟอร์เรนเล่นเป็นมันจะรู้แบบจังหวะแดดเข้ามาแดดเข้ามา skill ดอตอด
มันก็พอเดาได้พี่คนมันจะจิ้มอ่ะเออ เหี้ยแล้ว
ออกแต่ของแท้งใช่ปะ
ครับผม
หลบก่อนเดี๋ยวอันติ ของแทงนี่ลำกี่วันตายวะเนี่ย
เฮ้ยไม่นานพี่ผมเคยเล่นกับโอประมาณสิบวิอะ
สิบวิอ่ะกี่กี่กี่ดอกเก้าดอกสิบสองดอก
อ่า ก็นาน <laughs> นานจัดอะ นานแบบนานจัดๆเลย เฮ้ยเอาดูละอันนี้กันดีกว่า
แย่แล้ว โอ้ยิวก็ไม่ได้ชิบหาย
โคตรดวงเลยพี่ผมดวงดีเกินขนาดที่เดินมาอันนี้ก่อนนะแต่ผมเก็บได้เกมมันชอบเป็นเงี้ยแหละพี่ต้องทำบุญเยอะ
เออแล้วตอนตอนตอนกายก็เหมือนกันพี่กายวิ่งเข้าไปก่อนแต่พี่เก็บได้
ๆ
<laughs> คนแม่งก็คิดว่ากูเก่งไอ้เหี้ยกูดวงไงตอน
<laughs> จริงเออเป็นอย่างนี้แหละพี่ RoV อะ
โอ้เอะกูโดนกูโดน กูแตกเฮ้ย เฮ้ยเกินไปกินไง
นี่ ผมก็ซ้อมมาเยอะพี่
เหี้ย เกินไปเออกินไงแม่งฟอร์เรนเซียนจัดเออแต่พี่เห็นกิจชอบเล่นฟอร์เรนนะพี่เคยนั่งดู stream
ก็มันสนุกอะครับพี่มันแบบเยอะดิ
เดี๋ยวถ้าถ้ากิจเล่นไปสักพักกิจก็จะเบื่อเหมือนพี่แล้วก็เลิกเล่นไปเอง
แต่ผมว่าเกมแข่งมันโคตรไม่สนุกเลยนะพี่เวลาเล่นฟอร์เรนใช่ปะผมไม่ได้รู้สึกเองไหมว่ามันตัวมันทำอะไรไม่ค่อยได้ในเกมแข่ง
ใน rank ก็แบบแบบถ้าเล่นเยอะๆมันจะเบื่อ
แรกๆก็จะเห่อเหมือนซาต้าไงพี่ห้า
เดี๋ยวเล่นไป
stack
ใช่ใช่ใช่เออว่า
โคตรตอนแรกโคตรชอบเลยเล่นแบบโอ้ได้ครับทั้งวัน
โอ้โห เล่น เออพี่เวลาพี่เล่นเมดพี่ก็เล่นแบบซาตาเพราะมันไม่เบื่อไง
แต่เราก็ต้องหาตัวใหม่ๆเล่นอะไรพี่ถ้าเป็นฝ่ายก็ต้องซ้อมมาอีกอะไรเงี้ย
เออเออเออ ไม่ไหวว่ะเจอกิจงายลำเวียนหัวเลยกูชิวว่ากูเยอะ
เฮ้ยแต่กว่าผมจะเก่งขนาดนี้ผมก็ดูช่องพี่มาเยอะนะแบบ
ไปเรียกกายหงิดมาดิ
ไอ้เหี้ยไอ้ลำปล่อยมือมันต้องซ้อมยังไงว่าลำยังไงว่า
วิธีลำมาเหรอ แต่แต่พี่มองว่าลำปล่อยมือกับลำเขาเรียกว่าอะไรวะ
อะไรอะ
ลำธรรมดากับลำปล่อยมืออะพี่ว่าจริงๆมันก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะ
ใช่ครับถ้าเรา control ได้แบบดีมันก็ไม่ต่างกัน
คือลำ คนคนเขาชอบมาถามพี่ไว้ว่าแบบลำปล่อยมือไหมพี่มองว่าแบบ เออมึงลำได้ก็คือมึงลำได้ แบบว่าโฟกัสที่ลำได้ก่อนดีกว่าที่จะไปแบบลำปล่อยมือ
ใช่ผมก็ว่างั้นนะ
แค่ลำแค่ลำปล่อยมือมันมันมันแม่นกว่าแค่นั้นเอง สำหรับพี่เวลา
แต่ตอนปลาดอกเนี้ยผมว่าปล่อยมือก็ดีนะพี่
โอกาสพลาดมันน้อยมั้ง
มันจะบางทีมันสไลด์ไงมันลื่น
ตายเหอะ
<laughs>
มึงจะฟิกหลบอีกกูโดนตบเละ เอากูปาดอกให้โดน
เอออีกตัวอีกตัวก็ได้อะพี่ เออมันจบไม่ได้อยู่แล้วแหละ
เขายังไม่จบกันไงวะ
เดี๋ยวพวกพี่เน้นไม่รู้ว่าจบกันแล้วยังไง
ไอ้คู่นั้นเขายังไม่จบกันเลย ยังยังดูอยู่ คู่นั้นแม่งไม่บวกกันเลยวะ
ดึงเชงดึงเชง
เออบวกบวกไปเถอะ
Good to spend some time with lower folks.
ไอ้ step ไอ้ step ไอ้ปลาปลาดอกแล้วค่อย passive นี่พี่ก็ไปก๊อปมาจากไต้หวันมั้งจำไม่ผิด
ตอนแรกก็ไม่มีใครรู้เลยพี่ตัวไอ้ผมเองก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันทำได้เล่นครั้งแรกไม่รู้เลยนะ พอเล่นเยอะๆปุ๊บก็แบบรู้ว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้าง พอรู้เยอะก็อยากเล่นเยอะด้วย
โอ้โหติดไงพี่ก็ติดอยู่ช่วงหนึ่งเล่นแบบฟอร์เรน
มันอะช่วงที่คนยังเล่นกันไม่ค่อยเป็นเนี่ยโอ้โหโดน
ลอง เออคนรับมือไม่ค่อยเป็น
โคตรสนุก
Like, um,
ตอนนี้แม่งเบื่อเบื่อโคตรเบื่อ
later.
เดี๋ยวนี้คนเล่นเป็นกันหมดแล้วไง
อืมคลิปสอนก็เยอะ
ใครมันเป็นคนทำวะคิดก่อน
เป็น พี่ไงคนแรกเลย
อ๋อ
เขารู้จักพี่กันทั้งนั้น <laughs> แบบฟอเรน summer แสนเกม แข่งก็พี่นั่นแหละ
ส่วนใหญ่ถ้าถ้าพี่เล่นเวลาในเกมอะพี่จะไม่ค่อยปาดอกใส่คนนะถ้ามันนัวๆพี่จะปาดอกใส่คีป
ใช่ผมก็ทำอย่างนั้น
เออใช่มันเป็นแบบทริคเล็กๆน้อยๆที่บางคนแม่งไม่รู้อะ
มันชัวร์กว่าไง
จริงๆเราควรปาดอกใช่ปาดอกใส่ผัก
คนมันเดิน เราคลิปมันไม่เดินไง
<laughs> คีปไม่เดินก็ว่าปาใส่คีปแล้วก็ลำคน
แต่สุดท้ายผมก็เวลาเล่นสามทางผมก็รำไม่เร็วอยู่ดี มันลกๆอ่ะ ยิ่งเล่นแรงสูงๆแบบกดดันเยอะๆก็ทำอะไรไม่ถูกเลย
โอ้เป็นทุกคนแหละ ในแข่งยิ่งยาก ภาคนี้กูจะเดินถึงดอกไหมเนี่ยมาเจอเฮียวกะ
<laughs> เอ้ยเขาน่าจะจบแล้วเดี๋ยวเราไปรอเลยดีกว่าพี่ปองก็น่าจะมาแล้วด้วย
ใช่ ไปเล่นห้าห้าเลย หนึ่งหนึ่งไม่ได้อายเขา แก่แล้ว
ยังอยากแข่งอยู่ไหมครับเนี่ยพี่ใหม่
ก็ตอนแรกก็ไม่อยากแต่ว่ามันก็มี offer บางอย่าง
อืม สู้ๆพี่
ครับ